อ้าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเดิมนะครับผมกับเกมนะฮะโชคลาภแห่งคเนตนะครับผม Ganesha นะครับ Fortune นะครับผมไปเฮึบเฮึบเฮึบจึ๊บมาวันนี้เพลงมันครับชึบชึบจึ๊บจึ๊บ พี่เสือวันนี้พี่เสือก็พกทุนนะฮะพี่เสือก็วันนี้พี่เสือพกทุนมานะครับผม 1,000 บาทนะฮะ วันนี้พี่เสือนะครับผมขอไปที่ bet ละ100เลยนะครับผม พี่เสือมาโหดนะพี่เสือขอทำใจสักครู่นะครับผม พี่เสือมาโดยแบบซ่อมนะฮะวันนี้รูปแบบซ่อมนะฮะ10หมุน ไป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  ไปไหนฮะ อย่าว่าไม่มานะฮะไม่มาไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้ไม่มาก็กินแหบเอ้ยอย่าว่าอย่างขนาดนั้นนะ อึ๊บ มาหน่อยสวยนะครับผู้ชายเปลี่ยนเป็นผู้ชายพี่เสือ ผู้ชายยังมาโอ้หญิงเต็มหน้าหรือเปล่าดอกนี้ 21,605 ไปไหลต่อนะครับผมพี่เสือนะครับสุดยอดมากเลยวันนี้นะโอ้ยมาแบบเบ็ดสูงนะรางวัลก้อนโตไปดิยัดเข้อะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห บัตรจะมาก็มานะฮะ โอ้โหรางวัลโอ้ไหลอย่างนี้ไหลนะครับไหลไปเรื่อยไหลเป็นปลาไหลเลยนะโอ้โห เฮึบเฮึบ23,275 บาทนะครับเวลิกูดบึ้มบ้ามมากเลยนะจ๊ะเฮึบเฮึบไปไป ไปไป โอ้โหไปอย่างเดียวลุ้นอย่างเดียวนี่เก๊ พี่เสือขอลองเพิ่ม bet เป็น400เลยนะฮะวันนี้มาแบบใจใหญ่นะครับ30หมุนนะครับลุยเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> ขออภัยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับผมควรได้รับคำแนะนำนะฮะหรือว่าชมคลิปพี่เสือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะฮะ ผู้ที่มีปัญหาทางการเงินเช่นกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากได้เครดิตฟรีอยากได้อะไรฟรีนะครับเดี๋ยวพี่เสือนะครับผมจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวพี่เสือปักหมุดไว้ให้นะครับ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะพี่เสือไม่ว่านะครับผมเดี๋ยวมีช่วงเวลา bonus time นะฮะอย่างเกมนี้นะครับพี่เสือก็มาช่วงเวลา bonus time นะฮะมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับผม เฮึบเฮึบเฮึบพี่เสือนะฮะกลุ่มพี่เสือนะครับผมจะมีช่วงเวลา bonus time บอกทุกวันนะเป็นไงเราเวลา bonus time 86,400นะเย็ดเคไม่ 9,710 บาทนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตก็ยังมาอีกแล้วนะฮะโอ้โหเวลา bonus time เช่นเดิมจริงๆนะช่วงนี้ PG นะครับผมเกม PG นะฮะค่อนข้างที่จะรั่วหน่อยนะฮะช่วงนี้นะแตกดีมากนะครับผมใครอยากทราบเวลา bonus time พี่เสือนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเข้ามาร่วมกันได้นะครับมีแจกเครดิตฟรีมีแจก wallet ฟรีนะครับร่วมกิจกรรมมากมายนะฮะรางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะ 13,640 บาทนะครับผม ยังไงนะฮะยังไงนะฮะไปต่อ ไปต่อดิ ไปต่อดิอยากลุ้นฟรีโอมาเต็มหน้าอย่างนี้ 27,000 นะโอ้ 27,000 นะมาอยู่อะไรต่อนะไม่รู้โอ้โหยังไหลต่อนะครับมาอย่างนี้ 38,000 นะ อะไรกันครับเนี่ยพี่เสือโอ้โหพี่เสือหายใจไม่ทันนะรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะครับผม วิ่งอย่างนี้พี่เสือจะพูดยังไงออกนะครับโอ้โห พี่เสือปั่นเก่งที่สุดในโลกเลย ฮึบฮึบเจอเจอเจอโอ้โหรางวัลก้อนโตซุปเปอร์ไปแล้วนะตอนนี้วิ่งไม่หยุดนะครับผมวิ่งไม่หยุดตอนวิ่งไปถึง 92,540 บาทนะฮะ ไปไปโอ้โหยังเหลือ6ไปโอ้โห จังหวะนี้เข้า free spin ต่อนะครับพี่เสือไม่อยากจะเชื่อนะครับผมพี่เสือไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อไม่รู้จะ free spin นะครับจะเป็น free game ที่ได้ตังค์หรือเป็น free game ที่เป็นฟรีเกลือนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นช่วยพี่เสือกันก่อนนะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับผมสามารถกดถูกใจกดติดตามนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ดอกนี้ยังไงครับเต็มหน้าไป 17,000 ไม่ใช่นับ 136,320 บาทนะครับยังไหลต่อไม่หยุดนะ ยังไหลต่อไม่หยุดนะ อึ๊บโอ้โหโชคลาภนะฮะวันนี้โชคลาภแห่งคเนศจริงๆนะครับมากับดวงนะฮะ มากับดวงนะฮะวันนี้ทำ ไปเข้าวัดมานะฮะตอนเช้านะฮะโอ้โห รางวัลเมกะนะฮะวิ่งไม่หยุดนะครับไหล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 ไปเรื่อยนะครับผม ไปดิไปดิไปดิ 141,900 นะฮะรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะฮะมันมีมากกว่าระดับซูเปอร์นะฮะอยากทราบเหลือเกินนะฮะ เอาไปไปไหลต่อนะฮะอุ้ย ยังไหลต่อแหม่มเต็มช่องอย่างนี้นะ ไปอีก อะไรก็ได้นะครับเข้านะฮะจังหวะนี้นะครับขออะไรก็ได้นะฮะ อะไรเข้าก็เป็นเงินนะครับผมวิ่งมาอีกแล้วนะครับผมวิ่งมาอีกแล้วรางวัลก้อนโตนะครับ 10,000 นะฮะโอ้โหดอกนี้นะไปอีก โอ้โหดอกนี้ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ไหลต่อนะฮะ เหลืออีก2หมุนนะครับผม ไม่มาแล้วมาแล้วมาอีกไหมมาอีกไหมไม่มาแล้วนะฮะ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับผม 155,640 นะฮะหมุนฟรีรอบนี้ไปต่อ เดี๋ยวพี่เสือขอ10หมุนสุดท้ายนะฮะแบบไม่เทอร์โบนะฮะแบบไม่เทอร์โบนะฮะ มาว่ามันจะเป็นยังไงนะ จะได้หรือไม่ได้พี่เสือก็ขอโอ้จะขอเลิกนะตอนนี้พี่เสือขอมาลุ้น scatter กันนะครับมาอีกหรือเปล่าจะมาไหมจะมาไหมนะครับจังหวะนี้จะมาไหมนะฮะฮึบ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  ฮิต ฮึบ ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวนะครับลุ้นจนเยี่ยวเหนียวมาไม่มามาไม่มาบอกมามาไม่มาบอกมามาไม่มาบอกมา มาดิไหลต่อดิอุ้ย ลุงเต็มหน้านะครับ 9,600 ดอกนี้ยังไงต่อนะฮะเคยังไหลต่อ ผู้หญิงเต็มหน้า 87,000 นะครับผมโอ้โหดอกนี้เย็ดเค very good ยังไหลต่อไหมโอ้โห รางวัลก้อนโตนะรางวัลก้อนโตนะ 105,000 นะ สุดยอดที่สุดนะครับผมสุดยอดที่สุดยังไหลต่อไม่หยุดนะครับผมเกมนี้นะครับผมช่วงเวลา bonus time ใครสนใจ 100,000 มาอีกแล้วโอ้โห very good 10ยังไหลต่อนะโอ้โห880นะครับผมยังไหลต่อเปล่าผู้ชายลุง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 ไม่มาแล้วนะฮะลุงมาแต่ยิ้มนะฮะรางวัลก้อนโตดอกนี้ไป 120,000นะครับผม โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับผมสามารถกดติดตามนะครับผมพิมพ์ให้กำลังใจใต้คลิปพี่เสือได้นะครับผมเดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสนใจนะครับเดี๋ยวมีช่วงเวลา bonus time นะฮะเข้ามาบอกนะฮะ ในคลิปนะไป bye bye ครับ